เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ โอ้โหยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Survival Hero นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAME เกมเมอร์ด้วยนะครับโอ้โห คนคิดถึง ซึ่งคลิปที่แล้วผมบอกว่าจะได้แชมป์ก็ไม่ได้คลิปนี้ผมก็จะบอกเหมือนเดิมว่าผมจะได้แชมป์ใช่ <laughs> แต่ว่าโอ้โหถือพัดไม่เท่เลยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธนิดนึงครับเอ้ยนี่แหละมีดคู่ใช่คิริโตะ เท่สุดๆอ่ะโอ้โหดูท่าซะก่อนครับมีปลามีดแล้วโอ้โหปลากลับมาแล้วตุ้มลงมาอุ้ย ถามจริงมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรออุ้ยเป็นคนเท่คือที่จริงผมก็ ไม่รู้จะโวยวายไปทำไมซึ่งผมก็เป็นคนทำเองอ่ะ <laughs> มันเป็น sound effect กันดูให้มันดูเท่ๆหน่อยครับ เฮ้ยเจอห้องอย่างไวกดปั๊บเจอปุ๊บอะไรมันจะขนาดนั่นโอ้โหรถตานี้มีอะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ยอุ้ยคลิปที่แล้วผมถือมีดสั้นคลิปนี้ก็อยากจะถือมีดสั้นอีกครั้งอ่ะเขากำลังนัวกันอยู่เลยนะเนี่ยเอาละครับ มากำลังมาเปลี่ยนเป็นมีดสั้นแล้ว
These blades show no mercy.
ใช้ท่าเดิมครับเปิดท่าหนึ่งแล้วก็มาทั้งหลังแบบนี้โอ้โห นี่มันเป็นท่าที่ดีมากแต่ว่าผมก็ยังใช้ไม่คล่องหรอกฮะ <laughs> เอ้ยโอ้โหอย่างเท่เอาอีกแล้วมึงชู2นิ้วอีกแล้ว เหมือนมึงจะสื่อกู
This is a magic airship called the Black Gold.
บอกกูเหมือน คลิปที่แล้วว่ากูจะเอาที่ 2 <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคครับเรามาดูเครื่องบินลำเดิมนะ
It'll take you all the way across the canyon.
ครับผม
The airship is about to fly over the banishment zone.
เพิ่มเติม ก็ เดี๋ยวไม่น่า จะพูดคำนี้ไม่รู้จะพูดไปทำไมเหมือนกันวะเนี่ยโอเคครับเอาตรงนี้เลยครับเดือดใช่ลงไปเราจะได้ฆ่าเลยแน่นอน 100% นั่นไงคนแน่ๆอยู่ตรงหน้าผมใช่ไม่ใช่บอทชัวร์ โอ้โหชิบหายแล้วกู <laughs> ชิบหายแล้วลงไปกูจะได้แชมป์ไหมเนี่ยโอ้เอาละฮะโอ้โหเราต้องรีบลงไปถึงพื้นเร็วๆนะฮะกูจะเฮ้ยมีลูกโป่งโอ้ยทำไมเขาเท่มากโอ้ชิบหายแล้วเขาลงถึงพื้นก่อนผมเดี๋ยวเอาละครับทุกคนครับ <laughs> เป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะโอ้ลงมาต้องรีบนะครับ
The gods left this place a long time ago.
รีบหาอาวุธชิบหายแล้ว อาวุธอยู่ไหนวะเนี่ยเปิดกล่อง <laughs> เปิดกล่องเปิดกล่องได้อะไรวะเนี่ยได้ขวดเลือดโอ้โหเอามาทำประแสงเลเซอร์ ไอ้มาทำไมเจอไวขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยเจอแล้วครับชุดเกราะครับนี่แหละผมมีความเชื่อมั่นว่าผมจะเจออาวุธเท่ๆในกล่องนี้มันเดี๋ยว <laughs> มึงเอาค้อนไปกูทำไมเนี่ยโอ้ยังได้อยู่
I will find a way,
เอามาจะสู้กับเราเอ้ยเฮ้ยผมสู้ได้ผมสู้ได้มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ย
or make one.
เดี๋ยวอ้อมก่อนครับเรามาทำการอ้อมก่อนเดี๋ยวเขาอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วเฮ้ยเอาวะนายจะสู้เราเหรอนายสู้เราเหรอมาสินายเจอค้อนยังไงเราจะ ชิบหายแล้วไอ้ตายแน่ๆเจอปะ
Must
โอ้
keep
ที่7อุ้ยไม่ใช่ที่57โอ้โห แม่งเอ้ยหนักกว่าคลิปที่แล้วอีกชิบหายแล้วกู อะไรวะเนี่ย โอ้โห การได้แชมป์กูทำไมมันยากเย็นจังเลยว่าเกมนี้โอ้โหผมว่าผมต้องเอาจริงแล้วว่ะผมว่าผมต้องเอาจริงเดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยมาเลยคราวนี้กูฉุนเฉียวแล้วไอ้ตัวเงินตัวทองมึงมาทำหาอะไรกันดิเดี๋ยวค้างอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณนึกว่าเกมค้างชิบหายยิ่งโมโห ฉุนเฉียวมานี่เลยไอ้ตัวเงินตัวทองมี3ตัวโอ้โหตานี้กูรวยเละแน่ๆโอ้โหตัวเงินตัวทองเยอะขนาดนี้ ตายแล้วมีอะไรมั้ยน่ะมีรองไม่เอารองเท้าไม่เท่ไม่เอา เอาเว้ย โอ้โห2ตัวโอ้โหทำไมตานี้ผมจะโอ้โหผมรวยแน่ๆเลยตานี้ใช่ผมรวยแน่เลยมีอะไรไหมเนี่ยมี เฮ้ยรองเท้าดีรถคูดาวใช่โอ้โหนี่เลยครับชุดที่ผมฟาร์มมาครับทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมฆ่าไปแล้วตั้ง7ตัวนี่มันคืออะไรทำไมไม่ถ่ายให้ดูคือบอทล้วนๆเลยครับ เฮ้ยนี่มันชุดเกราะคู่ขวัญประจำช่องไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาดีกว่าโอ้ตายเพราะมันมานี่2คลิปแล้วครับเอาละฮะ เราจะมาใช้ชุดเกราะดูดเลือดกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็จะมาทำการช้อปปิ้งเพราะว่าเรารวยจัดมาก เรารวยมากๆเราซื้อเป็นพวกนี่แล้วกันครับผม item ครับ เนี่ยผมไปศึกษามามีอันนี้เยอะๆมันทำให้เรามีโอกาสรอดได้ครับโดยเฉพาะน้ำยาหายตัวนี่มันใช่มันเท่มากเอานะฮะเรามาวนๆอีกรอบแล้วเรา วนทำไมก็ไม่รู้โอเคเรามาทำการโอเคซื้อไปเลยแล้วกันครับซื้อไปเผื่อไว้ครับเผื่อ มันเราใส่เช็ดนี้แล้วมันบางเกินนะครับเราก็ต้องเก็บไว้เนี่ยมันทำให้การมันลด speed ได้ครับมันลด speed คู่ต่อสู้ได้ครับ ผมอาจจะพูดดิ้นพันกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย <laughs> มันดึกแล้วโอเคครับเรามาทำการเดินแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับมี ตัวเงินตัวทองอีกแล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้มันเยอะแต่อุ้ยมีคน อยู่ต่อหน้าคนหรือบอทวะเนี่ย ถือกรงเล็บด้วย น่าจะเป็นบอทมั้งครับเดินแบบเนี้ยโอเคดักหน้าครับผมมึงจะไปไหนมึงจะอ้าวไม่ถูกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่เราจับซะดีๆนี่หมายเราจับซะดีเรามีเป้าหมายสูงสุดคือเราจะได้แชมป์ตานี้ผมมีความคาดหวังสูงมากเพราะผมเอาจริงแล้ว โอ้โหเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยตายสักทีเนี่ยเอ้ยเอาเว้ยคิวที่8แล้วว่ะเฮ้ยทำไมตานี้ผมเอาจริงแล้วทำไมมันโหดมากคือที่จริงโอ้โหแต่ละคลิปมันก็อย่างเงี้ย <laughs> คอยดูนะผมจะไปตายตอนจบพระเอกจะตายตอนจบโอ้โหแล้วกูพูดอ้ายนี่ไงล่ะเจอแล้วคนแน่ๆเลยแบบเนี้ยชิบหายแล้วกูโอ้โหแล้วเลือดอย่าตามมานะอย่าตามมาโอ้โหกูเพิ่งพูดอยู่แบบชิบหายแล้วโอ้ทำการเพิ่มเลือดไปก่อนครับโอ้โห โหยอะไรวะเนี่ยโอ้ดับกะ รอยเท้ามาแล้วแล้วเหนอมาครับผมเปลี่ยนชุดก่อนแล้วมึงมาเลยมึงมาเลยมึงอยู่ไหนมึงอยู่อ้ายอยู่นี่มาแล้วครับเอ้ยเอาสิเราจะแลกกับผมเหรอโดดกระทืบหัวเอ้ยเอาวะ มาเลยผมสู้จัดผมสู้ได้ตาเนี้ยกูบอกเลยกูจริงแล้วมึงอยู่ไหนมึงเอ้ย มานี่จะถามทำไมมันอยู่ไหนมันอยู่ต่อหน้ากูแล้วมันก็หายไปแล้วมันอยู่ไหนอีกมันอยู่ไหนเอ้ยตอนนายไปอยู่ไหนหายตัวเราก็มีแน่มันอยู่ตรงนี้ซะเองเฮ้ยตายกูแล้วกันเอ้ยเอาเว้ยเอา เฮ้ย เจออีกแล้วเสื้อเกราะประจำช่องเสื้อเกราะคู่ขวัญผมเอาว่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยผมมีความเชื่อมั่นแล้วว่าผมจะได้แชมป์ว่ะเหลืออีก3คนเอาว่ะท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมันจะดีมากเอานะโอ้โหเราเดินหานะครับมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย ราคา5ไม่ซื้อตอนนี้เราครบมากครบเครื่องมากๆเลยตอนนี้เหลือแค่คนไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ย เอ้ยผมว่าเราต้องไปซื้อ item อีกสักอันก่อนที่เราจะ fight กับคนอีกสักคนนะครับผมว่าเราต้องซื้อ item อีกสักเดี๋ยว <laughs> กูทุกข์มากไม่มีตังค์สักบาทโอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อนครับเฮ้ยยังมีโอ้โหยังดียังมี creep อยู่นี่ตัวหนึ่งผมว่าผมจะซื้อม้วนรักษาอีกสักม้วนนะครับเพื่อ กันตายอ่ะใช่ก่อนที่เราจะตายเวลาเรากดม้วนรักษามันจะเด้งเลือดได้นะโอ้โหคือทุกคนก็น่าจะรู้แหละผมไม่รู้ว่าผมจะพูดทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เอาละฮะผมว่าเราต้องไปซื้อต้องรีบซื้อโอ้โหวงมันเจ็บมากโอเคซื้อ เอาละครับ แม่พร้อมจัดๆเลยตอนนี้กูบอกเลยก่อนที่จะพร้อมก่อนที่จะทำอะไรว่าเพิ่มเลือดกันก่อนดีกว่า <laughs> เพิ่มเลือดก่อนโอ้โห วงเจ็บมากเลยนี่โอ้โห วงอะไรมันจะเจ็บขนาดนั้น เอาละฮะเราทำการเพิ่มเลือดสวยครับเอาแล้ว นี่มันคือเวลาที่ผมรอคอยว่ะเอ้ยเดี๋ยวจะพูดคำนั้นไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้แชมป์ มีซามูไร มาซามูไรมาเจอกับหอกกูหน่อยเป็นไง เอาละครับซามูไรเขาอยู่มุมนั้นนะเราต้องค่อยๆวิ่งไปครับวิ่งไปแล้วเราจะได้ไปเจออ้าวเจอสวัสดีครับผมโดดกระทืบหัวเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้เอาแล้วแทงไม่ถูกด้วยชิบหายเอาละครับเอาละครับไล่ล่าไล่ล่าสุดล่าฟ้าเขียวจะไปโอ้ชิบหายแล้ว ฟันเราไม่เข้าละสิ บอกแล้วว่าพี่นี่ถึกมากโอ้เอาละคิวนี้ต้องเป็นของผมแล้วเอาแล้วชิบหายแล้วครับมาอ้าวหนีเก่งหนีเก่งนักนะ อยู่ไหนไปไหนละอ้าวอยู่นี่เอ้ยเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคนมันใกล้จะเป็นความเป็นจริงแล้วเฮ้ยเฮ้ยโคตรเหนื่อยอยู่ไหนอีกวะเนี่ยเอาละครับเฮ้ยก็อยู่ข้างในผมเห็นโดดใส่หัวแล้วจังหวะนี้ ที่หนึ่งแล้วเว้ยเอาเว้ย <laughs> ที่หนึ่งวันนี้ที่รอคอยเฮ้ยผมนี่โคตรดีใจน้ำตาจะไหล <laughs> เอาเว้ยเฮ้ย คนที่หนึ่งโหทำไมเอ้ย คือผมไม่อยากจะอวยตัวเองว่ะใช่ผมไม่อยากจะอวยตัวเองไปมากกว่านี้แล้วว่ะ แค่อยากจะบอกว่ากูเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวมันก็อวยตัวเองอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยเอาว่ะท่านผู้ชมครับในที่สุดผมก็ได้ที่หนึ่งในที่สุดผมก็ได้แชมป์ดูท่านผู้ชมเห็นเลขได้ไหมฮะเลขหนึ่งเห็นไหม แหมตอนเป็นคุย <laughs> เอานะฮะโอ้โหเจ็บคอเลยว่ะภาคเป็นเจ็บคอเลยโอ้โหในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมกับเดี๋ยว ได้การอัปเดต <laughs> iOS 14 โอ้โหผมยังไม่อัปเดตเลยเอาละฮะ ท่านผู้ชมครับในที่สุดฝันของผมก็เป็นจริงแล้วฮะผมฝันว่าอยากจะได้ที่หนึ่งสักครั้งผมก็ได้แล้วว่ะท่านผู้ชมครับแหม ขอบเอาอย่างน้อยก็มันก็เพราะพวกคุณเลยครับผมทำเพื่อพวกคุณเลยฮะ แต่อย่างน้อยก็เอ้ยเดี๋ยวขอบคุณก่อนขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับผมตอนนี้ subscribe ผมจะ20แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่กดมาให้นะครับซึ่งเมื่อกี้ผม บอกเอ้ยเงินมี 30,000 กว่าแล้วเราซื้อก่อนซื้อเอ้ยนี่เอาอ้าวอาวุธตัวเมื่อกี้เลยที่มันไล่ทุยที่มันไล่ฟันผมนี่ผมมี skin ด้วยเนี่ยเราเปิดเลยเนี่ยเอ้ยโคตรเท่เอาเว้ยเดี๋ยวขอบคุณยังไม่เสร็จเลยขอบคุณคนที่ subscribe ด้วยนะครับขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มาบอกข้อมูลเรื่องชุดเกราะได้ด้วยที่คลิปที่แล้วขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับผมโอ้ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยคือปลื้มปริ่มมากคลิปนี้มันได้ที่หนึ่งว่ะอ่ะนะจบกันไปด้วยท่าเท่ๆแล้วกันก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้านะผม see you again next time ครับเจอกันครับ